ความโดดเด่นของกาแฟชื่นเลยเนาะที่บ้านหนองแคนทำก็คือเราเน้นการปลูกที่ปลอดสารเพื่อว่าจะตอบโจทย์กับทานเพื่อสุขภาพเนาะจะปลอดสารจากยาฆ่าแมลงจากปุ๋ยเคมีอย่างเงี้ย
บนพื้นที่กว่า 20 ไร่แห่งนี้ กาแฟทุกต้นได้รับการดูแลอย่างดี ไร้สารเคมีใดๆ ซึ่งเป็นความมุ่งมั่นที่จะผลิตกาแฟอินทรีย์ที่ปลอดภัยให้กับผู้บริโภค
7 ปีแล้วที่ว่าหยุดใช้ยาฆ่าหญ้านี่ก็ตัดเอาอย่างเดียว มันจะเป็นปุ๋ยสะสมไปเรื่อยๆ แล้วปุ๋ยที่เราใส่ก็เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ก็ทำให้ดินดี ก็ดีต่อเราด้วย อย่างเราเดินไปในไร่เนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปปนเปื้อนกับสารเคมีที่ใส่เนาะ
มาปลูกบ้านเฮาก็เป็นหมากเป็นดกดีจ้ะไปปลูกก็ไปเก็บไปอีหยังน้ำเพิ่นทุกอย่างแหละจ้ะไปเรียนรู้2 ปี 3 ปีเลยมาปลูกของเจ้าของลองเบิ่ง
ปลูกก็ได้ราคาก็ดีว่าซั้นก็เลยปลูกนำเพิ่นจ้ะ
แม้ผลผลิตที่ได้จะมีคุณภาพ แต่ราคากลับเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้
เป็นไงหอมบ่
หอมดีบ่ค่อยพอปุ๋ยเนาะ
ชาวบ้าน จึงรวมกันตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกกาแฟบ้านหนองแคน เพื่อควบคุมผลผลิตในกลุ่มให้ได้มาตรฐานเดียวกัน และเพิ่มขีดความสามารถในการขายเมล็ดกาแฟ
ไปจดทะเบียนที่ สำนักงานเกษตรอำเภอนาด้วงค่ะ เป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟบ้านหนองแคน
เวลาเราเฮ็ดเป็นกลุ่มแล้วมันก็เวลาเราขายผลผลิตมันก็ราคามันก็ดีกว่ากันอยู่
นอกจากการขายเมล็ดกาแฟสด ยังมีการต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกาแฟของชุมชน โดยการนำมาแปรรูปเป็นเมล็ดกาแฟคั่ว เพิ่มทางเลือกในการขายมากยิ่งขึ้น
เอาจับให้ป้านะ ก็ได้เข้าไปปรึกษาที่ธ.ก.ส.นาด้วงนะครับท่านก็ให้คำแนะนำว่ากู้โครงการนี้นะเป็นโครงการ XYZ ดอกเบี้ยถูกล้านละ100จ้ะก็กู้มาเป็นซื้อเครื่องจักรก่อนตอนแรกตัวเล็กๆก่อน
กลุ่มของเรามันก็มีการแปรรูปพร้อมนะจ้ะ ก็ได้มาทำงานอยู่จุดนี้พร้อม
ขายเมล็ดสารไปก็ไม่เพิ่มรายได้เหมือนกับว่าเราเอาส่วนหนึ่งที่ปลูกได้ขายไปเป็นเมล็ดสารแล้วก็เอามาแปรรูปมันก็จะเพิ่มจากกิโลละ70ก็จะได้400อย่างเงี้ย
มาเฮ็ดกาแฟนำก็ มีรายได้ให้หาครอบให้ครอบครัวอยู่แล้วมื้อเฮาบ่ได้มีหม้องรับจ้างเฮาก็มาเฮ็ดกาแฟ จ้ะเฮาก็ได้อยู่
ได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ GPS ก็จะมีสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ของจังหวัดเลยเป็นเครือข่ายเพื่อนก็มาตรวจให้ จ้ะก็มีการอบรมอย่างนี้จ้ะ ดีแก่กลุ่มดีแก่ชุมชนของเราจ้ะ
เริ่มจากการปลูกที่ดูแลและใส่ใจเป็นอย่างดี กลายเป็นกาแฟที่มีความหอมกรุ่นรสชาติดี และมั่นใจว่าได้ส่งมอบความปลอดภัยให้กับผู้บริโภค
มันเหมือนเป็นชีวิตของเราอะเนาะเพราะเรารักเขาเราทำเขาให้ดีทำเขาไปในทางที่ดีเนาะคิดว่าสิ่งดีๆก็จะตามมาที่กลุ่มของเราเนาะทำผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพเพื่อสุขภาพของคนที่มาบริโภคกาแฟของกลุ่มเราจะทำให้เป็นบ้านกาแฟ แล้วกาแฟก็ต้องเป็นกาแฟอินทรีย์ด้วย
ธ.ก.ส.เป็นมากกว่าธนาคารเพื่อสร้างความยั่งยืนของภาคเกษตรไทย